สวัสดีค่ะทุกคนกินกับคิมวันนี้พามากิน ตำซั่วขนมจีน ตำซั่วทะเลนะคะ มีปลาหมึกมีกุ้ง มีหอยแครงตำซั่วข้าวโพดเนี่ยมีข้าวโพดด้วย ผักแก้มมีหลายอย่างเลยนี่ผักชีลาว งามมาก นี่นะคะผักชีลาว แล้วก็มีผักก้านจองผักบุ้งแก้ว สลัด ผักสลัด มาทุกคนแซ่บๆด้วยกันว่าหลายยายห้างนะคะมา รีบกินรีบไปลูกค้าเข้า มาเด้อกินคนเดียวเหมือนเดิม แมงวันเยอะมาก ผักชีลาว สวยๆ มาได้แคบหมูมาแล้วทุกคน นี่ แคบหมูเพื่อนให้มา ทัสซี่สตอรี่เขาให้มา เขาส่งมาให้ ขอบคุณมากๆนะ มาแซ่บๆด้วยกันทุกคน อยู่ข้างถนนเสียงจะดังนะ หิวข้าวจนมือสั่น กันจองใหญ่ รสชาติเปรี้ยวหวาน อร่อย เปรี้ยวหวานนัว เข้ากันดีดี ทุกคน แคบหมูกับส้มตำ นี่ สลัดยอดสลัดอ่อนๆ มือแตกหมดทุกคน ลมแรง ลมวือวือหนาวเฉยๆมันไม่ทำให้แตกแล้วถ้าลมทำให้แตกจุ่มน้ำล้างผักนี้ แล้วก็ลม มือก็เลย มือเก่ามาเลยดิ ขอบคุณเจ้า โอ้แมงวัน ของทะเลเนี่ยแมงวันชอบ หน่อไม้ ตำซั่วข้าวโพดใส่ประกอบด้วย ไม่มีผ้าเช็ด กระดาษทิชชู่ก็ไม่ได้เอามา มา กินไหม มา ถ่ายคลิปไม่มีผ้าเช็ด
ลูกอันมาแล้วเด้อ ลูกมาแล้ว เออ เออ จ้ะ ไม่ได้มาเถอะ
กระดาษทิชชู่ก็ไม่ได้เอามา มา กินไหม มา ถ่ายคลิป
เรากับพี่นั่นพี่ตาย ชอบเผามันจะรู้จะใจเอ้ย นั่นที่เบียร์ลูกเบียร์หรอ โอ้ยเยี่ยม
ผักชีลาวงามงาม ต้นยาวยาว อีกหน่อยก็ออกดอกละ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดู สวัสดีค่ะกล้องอ่ะ มาเถอะมานี่มันกล้องไม่เห็นสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อันนี้เผ็ดนะ นั่งลง ไปเอาแก้วเอาไปเอาถ้วยใส่น้ำมาล้างหน่อย
เออ
หืม ไปเอาถ้วยใส่น้ำ
วันนี้ฟันหนูหักด้วย
เหรอ ฟันกรามหักเหรอ
ใช่ฟันมันเสีย มาแล้วมาแล้ว หนูกินเผ็ดไม่ได้เลยเจ้า
นี่กุ้ง หมดแล้วมั้ง
โอ้โอ้โอ้กินง่ายมากเลย
เผ็ด
อร่อยมาก
อร่อยยกนิ้ว กินผักไหม
กับแคบหมู
น้ำมัน นี่เด้อ หอยแครงหนูกินไหม ไม่กินหรอกเนาะหอยแครง
กินดู
กินอยู่เหรอ
ใช่ แล้วเขาจะมีอาหารทำไมล่ะ ทำไมน้องเป็นอย่างนี้
อย่าเช็ด อย่าไปเช็ดเสื้อ กินข้าวโพดไหม
กินดู
พี่คิมจะปิดคลิปแล้วนะ แล้วเราก็กินต่อ
คำสองคำ อุ๊ย เกี๊ยวเฮียใส่กินแล้ว
กินอร่อยๆ แล้ว เอาผัก
ผัก ผัก
ข้าวโพด ธัญพืชไม่ใช่ผัก อร่อย มา
ผู้ใดสนใจมากินร้านเฮาก็มาเลยเด้อจ้า
ร้านอยู่ไหนนะ
อยู่โคกสง่าจ้ะ
โคกสง่า ร้านชื่อว่าอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
ก๋วยเตี๋ยวส้มตำ แล้วก็เลยนะ
แซ่บมากเลยค่ะ
แซ่บมากเลยค่ะ
เชิญมาชิมได้เลยนะคะ
เชิญมาชิมได้เลยนะคะ
โอเค คิมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้กินไม่สุภาพหรือกินมูมาม คิมก็ขอโทษขออภัย ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คิมได้ทำคลิปต่อๆ ไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ